ครับข้อมูลต่างๆนะฮะสามารถบอกกับทีมงานของเราได้เลยนะครับ วันนี้ทางคณาจารย์
ทำการจัดงานเสวนา กระผมใคร่ขอเรียนรายงานถึงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้พอสังเขป ให้เหมาะสมสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ผู้ช่วย รองอธิการบดี ฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรี ท่านอาจารย์ศิริศักดิ์สุนทรญาต สุนทรญาติ ท่านผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทย และศูนย์ปฏิบัติการร่วมกลุ่มจังหวัด ท่านคณาจารย์จาก
จัดไว้ให้นะครับ เป็นความรู้นะฮะเกี่ยวกับตัวของอา ราชบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี ได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมรับมือกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจ และการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับ กิจกรรมตอนล่างหนึ่งเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันอย่างท่านธานีธัญโพธรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
สี่จังหวัด ทุกขนาดนะฮะ รวมถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยทุ่มเท แรงงานอย่างหนัก แข่งขันกับเวลาที่ได้กำหนด ผลปรากฏว่า ได้ข้อมูลเป็นที่น่าพอใจ
จากกระทรวงอุตสาหกรรม นะฮะ นั้นถ้า ก็ได้เจอกับผู้ประกอบการเรื่อง การทำ ถังพลาสติก นะจากเมล็ดพลาสติก ทำเป็นถังน้ำ ภาชนะต่างๆ ถามไปถามมา ว่าทำไงถึงจะดึง ตัวเองเข้ามาในกิจกรรมหนึ่งในโครงการของสสวได้ พอถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะต้องเป็นสมาชิก ของ มันต้องมาจดทะเบียนเป็นสมาชิกของกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มหอการค้านะครับ นั้นตอนนี้ มันก็เกิดปัญหาตรงนี้ ทางท่านพาณิชย์
ในแง่ที่ว่ามันเป็นประโยชน์มันส่งผลด้านบวกกับ ประเทศเรายังไง เราอาจจะมีตลาดเพิ่มขึ้นอ่าอันนี้ ขอเรียนเชิญคุณกิตินะครับ เริ่มก่อนว่า เอ อี ซี เนี่ยนอกจากจะนำผลดีมาแล้วเนี่ยมันนำปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่ามาสู่อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ คำถามนี้ เอ อี ซี เนี่ย นะหรือประชาคมอาเซียนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ นะฮะอย่างเดียว